Substances, and that real cocaine or any other
ไปรอกันพี่น้อง
should never be touched or experimented
ไปรอเบิ่งร้าน
นั้นรถใหญ่อ่ะ
แบบ
เออ
ดีไซน์
แต่
ออกแบบบ้าน
รถใหญ่
เขาใส่บ้านเป็นร้านเบเกอรี่
รถน้ำมันนะครับ
แบบโอ้รถน้ำมันใจครับไอชี where you going?
มันโดนโลยโดนโล
ไอจี What are you doing?
หลายคันเลยเนี่ย
หลายกันเลย
Speaking to my friend.
แล้วนี่
Oh, speaking to my friend.
แล้วเนี่ยรถ
ป้ามาอยู่นำบ่ล้างถ้วยได้เพิ่น
Name ชื่ออะไรคะ โอ้แฟร์โอ้
หลาย
อ่ะถ้าคุณแม่จะถามว่าเพื่อนหนูชื่ออะไรคะภาษาอังกฤษคุณแม่ต้องถามอะไรคะฮะเพื่อนหนูชื่ออะไรคะภาษาอังกฤษคุณแม่ต้อง
ป้า
พูดว่าอะไรนะ
ป้ามาอยู่นำกะกับ
What's her name บ่ What's her name?
นั่งอยู่กับหมู่น่ะเนาะ
ปกติมันกลับได้เหรอ
แต่
ปกติกลับเร็วอยู่
น้องพี่จะไปไหนล่ะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ที่จะไปรถโต๊ะ
ไปอะไรนะ
3 a.m.
พี่กีตาร์อยู่ไหนนู่นพี่กีตาร์อยู่พาพี่กีตาร์เที่ยวกรุงเทพ
ไปดู
Also at 3 a.m.
เบิ่งเบิ่งกันไปโดน
When does the same at your bedroom with your
โอ้
and your little bro's bedroom?
โอ้สายเบลมันตึง มันไปบ่ได้เขาสิไปพ่อบอกให้เขาไปตรวจบ้านบ่ได้ดีวะอาทิตย์หน้าเนาะเพราะว่าทางแบงก์เขาบอกว่าไอ้
อืม
มันหยุดนักขัตฤกษ์เขาบอกทำการ
อืม
เขาเปิดทำการตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เขาสิปิดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เขาทำงานอยู่
เสาร์อาทิตย์เขาทำงานเขาทำงานแต่ว่าวัน
To give a tree.
เราต้องฝาก
Some may enjoy playing,
แบงค์นะ
reading, or doing something
ถูกเขาบอกว่าถ้าไปเจอธนาคารก็จะต้องไปเปิดบัญชีแบงก์ไว้
Establish a consistent sleep routine for children to
เหรอ
นี่คือ สิ่งถูกต้องสิ่งที่เขาแนะนำไว้
ensure they get
ลองค้นหาเมกะบางนามีบ่
ให้กับบางงานคิดว่าน่าจะมีทุกอย่างนะธนาคาร
อย่าว่าน่าจะ
เอา
ไปฮอดมันบ่มีมันสิยาก
By the way,
บ่อยาก
you first meeted
เออเรากำลังจะไปแมคโครกันพี่น้องโอ้ย
Windows.
สิไปหาเบิงแบบร้านเบเกอรี่
First meet Windows at
หา
23
กทมเมฆหลายเด้อมื้อนี้บ่ไว้ใจฟ้าฝนนี่ฝนอาจสิตกก็ได้
Based on your statement that we first met in 2023, it seems that there might be a bit of a mix-up in the timeline, context or clarification regarding the year
คิว คิวมู รีลัมบัต
เพื่อนหนูชื่ออะไรนะคะ
I'd be happy to provide a more accurate
What's her name?
He หรือ she?
ฮะ คิสปี้เหรอ
เอ้ย
อ้าวแล้วเขาชื่ออะไร
ถามแม่ก่อน he หรือ she?
He หรือ she? He หรือ she? What's his name? คิดว่าน่าจะเป็น he นะ เพราะเขาเป็นเสียงผู้ชายอะ
Yo, what the?
เออ เสียงผู้ชาย
By the way, I'm still in the car trying to send Windows to your house.
กีตาร์อยู่ไหน อันนี้เกียร์อะไรนี่กี ตาร์
What did your mom get rid?
นี่มัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
Mom, can you be quiet?
มีที่ชื่อ
What did your mom get rid
นั่นนี่อะไร
for her?
ถามพี่ได้คืออะไร
ข้างหน้าคือบ่ไป
ไม่รู้
ซ้ายผ่านตลอด
ถามพี่ดานี่มันคืออะไร
กลับไปเรียน
มันจะเลี้ยวซ้าย
ไปเอาเหยียบต้องซ้ายก็ได้ตัวอัน
โอ้ย มากัดกันนี่บ่แม่นแมวเด้อ ไปทำไมล่ะลูก มันก็ออกไปได้อยู่ตัวนี้
ออกได้ มันเบียด
มันสิตีไฟกระพริบกระพริบไปให้หยัง
ไปกับพี่ ไปกับพี่ไม่มีรถ
เนี่ยมันเบียดได้เนี่ย มันกว้างจะตาย
We need for Windows stay, like extra linens and blankets for her to sleep.
ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้พี่น้อง
She's just getting things organized and making sure that Windows feels welcome and comfortable.
เอาเบาๆ ค่ะ ซ้ายก็เลี้ยว ขวาก็เลี้ยว เอา ดู อันนี้มีแต่คอนโดขึ้นเบิดแล้ว
Let me tell you 14 secrets of Windows.
เดี๋ยวเอาไว้เซลฟี่ว่า อุ้ย ท้องฟ้าคืองามจังเลย เป็นแต่ฝนสิตกอยู่กรุงเทพฯ
อันนี้ก็บ้าน
เมฆหลาย
บ้านนี้ก็บ้านกรุณา
บ้านเมตตากรุณา บ้านเด็กกำพร้า
Let me tell you 14
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กกำพร้า
ใช่บ้านเด็กกำพร้าเหรอ
บ้านเมตตาเนี่ยคือพวกทำผิด
About Windows.
แต่อายุบ่ถึง
Hear what you have to share.
เยาวชน เป็นเยาวชนอยู่เนี่ย ก็ต้องเข้ามาอยู่
Number one, she stayed.
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นหรือหยังซี้นะ ค้ายาเสพติดหยังซี้นะ ที่ถูกจับได้ ก็ต้องมาอยู่ในนี้
ออกมา ออกมา
When she was in the car with Guitar and
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คือกฎหมายไทยบอกว่า อายุไม่ถึงเท่าไหร่ ไม่ต้องจำคุกไง มันก็เลยต้องมาอยู่บ้านเมตตากัน ถ้าไม่มีผู้ปกครอง
บ้านเมตตา
เงียบได้ไหมจ๊ะ
โอเค เงียบๆ เลยค่ะ
บ้านเมตตา
While they were in the car,
เขาคุยกับ AI อยู่
Windows is barking at the windows, trying to show emotions at the noise
ไม่รู้ คอนโด
that is driving aside
สถานพินิจคุ้มครองเด็ก
two cars in the road.
But when they scan their cards for the M-Pass,
โอ้ คอนโดตัวนี้คือสูงเพียวดีแท้ เพิ่งสร้างแล้วเด้นี่ แม่นส่ง
Easy.
มันบ่คุ้นตา
เงินเด้อ
เออ หมู่นี้ก็มีแต่คอนโด ถ้าอยู่ในเมืองก็มีแต่คอนโด ซื้อได้แต่คอนโด ซื้อบ้านไม่ได้ เพราะไม่มีบ้านขาย ไม่มีหมู่บ้านในเมือง มีแต่คอนโดในเมือง พื้นที่มันน้อยไง ก็ต้องสร้างเป็นคอนโด อยู่กันหลายๆ ชั้น ถ้าผู้ใดอยากบ้าน อยากซื้อบ้านก็ต้องนู่น ออกไปอยู่ปริมณฑลเลย สมุทรปราการ ปทุมธานี
And tried to display
เบียดอะไร
through the car window.
ไอจีหลบหลบหน่อย
ไอจีหลบ พิงมา พิงแม่ พิงแม่ โอเค พิงแม่ โอเค
Anything could escalate.
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังกับ
Fallen asleep. Is that correct?
เอ้ย จะก็ออก
Yes, but what? Yes.
สกายวอล์ก
Good thing that I
กีตาร์เห็นสกายวอล์กไหมเนี่ย เขาเรียก
put the seat belt on Windows
ทำไมไม่เอาไม้เซลฟี่
just to not let her escape anyway.
ลืมไม้เซลฟี่มา
เห็นเขามันอันตราย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เขานำเขา นำข้างทางบ่มีหยังเลย นำเขาเบิดเลย โอ้
Good job on making sure Windows is safe by securing her with a seat belt. It's important to prioritize safety,
แต่ไบเทคเขามีงาน
especially when traveling with children.
ไบ
Keeping her securely fastened makes sure she stays
ปลอดจากโควิดแล้วนี่เขาก็ต้องหางานกัน
But she's still 4 years old.
อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว มีคนมาทำงานแล้ว อิตาเลียนไทยเนี่ยเริ่มก่อสร้างขึ้นสูงแล้ว
เขามีสภาพคล่องแล้ว
Still doing the
แล้วเจ๊งไม่ได้หรอก โครงการใหญ่ขนาดนี้ เจ๊งกระเบงไม่ได้อะ โอ้ ไปเลยจะเพียง
She's 4 years old, still doing the same thing.
พวกนี้เขาก็บ่เอาเงินสดมาซื้อเนาะ
น้องพิมพ์
Sounds like she's still engaged.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
น่ารัก เอา
Especially if they find them amusing.